ขอโทษขอโทษ
อะไรฮะ
ผมเตะพระผมเตะพระ
ไม่ใช่พระ นางรำโอ้โห โอ้โห อะไรเป็นอะไร
เฮ้ยนางรำนางรำนางรำ
เป็นอะไร นางรำเหรอเป็นไรลูก
เป็นลมบ้าหมูเนี่ย
สง่าไว้สง่าไว้เชิดเชิด สวยก็เชิดยิ้มไว้ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวมีหมอนวด
พี่ชอบพี่ชอบ
ก็ไม่รู้สินะ แต่งมาเพื่อแต่งมาเพื่อแต่งแล้วก็ตาย
โอ้ยเฮ้ย
โอ้ย
ไอ้น้อง
ครับผม
พี่ชอบมากเลยตัวเนี้ย
ชอบเหรอ
เรายานจอดไว้ไหนอะยานมันอะ
ไม่ใช่มนุษย์อวกาศ
เฮ้ยน่ารักพี่ชอบมันถูกใจ
ถูกใจครับ
ขออีกรอบได้ป่ะ
ได้ครับ
ขออีกรอบนะ
ฮะ
มาลัยมา ถ้าเต้นดีมีมาลัยถ้าเต้นถูกใจเอาพวงหรีดไปเลย
มีแต่พวงมาลัยครับ
พวงมาลัยเหรอครับ
ครับผม
โอ้ให้ไอ้น้องมา
เดี๋ยว
อะไร
พี่ขา
จ๋า
พี่จะเต้นกับใครคะ
ก็เต้นกับหนูไงคะ
พี่ขา
จ๋า
สวยๆเยอะแยะพี่ทำไมไม่เต้นกับพวกมัน พี่เต้นกับพวกมันมั่งก็ได้นะคะ
จะบอกให้นะในกลุ่มเนี้ยหนูว่า perfect สุดแล้ว
เฮ้ย
จริงไม่เห็นหัวหนูนะคิดถึงพ่อพี่เลยอ่ะ
หัวหนูเหมือนหัวพ่อพี่เหรอ
หัวหนูมันไข่พ่อพี่เลย ใสๆอย่างนี้แหละนะ
เออ
โอ้ย
ทางหลังผมครับ
แล้วเราหัวใจของแท้หรือเปล่า
โอ้สนุกมือเลย
บ้านเขาฉอบมาเขาขายเหรอ
หรือว่าของปลอม
ของจริงค่ะ
จริง
ของจริงเหรอ
ครับ
โอ้ย
ไม่ตบมันต้องเสียงดังหนวกหูครับ
เอาเหรอ
ไม่เก็บเสียงแล้วครับ
ยังไงฮะ
เนี่ยครับ
ไม่ต้องเก็บดีกว่านะ พี่ขา
จ๋า
ถ้าพี่ไม่เต้นกับพวกมัน รอบนี้หนูขอสักรอบได้ไหมคะ
ทำไมจ๊ะ
หนูปวดฉี่หนูขอไปฉี่ก่อนได้ไหม
พี่อนุญาตเชิญเลย
ถ้างั้นหนูไปก่อนนะ
จ้า
โอ้ยรอดตาย
โดนได้เยี่ยวแตกเลยเหรอ
พี่เดี๋ยวนะ พี่ขา
จ๋า
หนูไปฉี่แล้วพี่ก็เต้นก่อนสิคะท้องใครก็ได้เต้นล่วงหน้าไปก่อนเดี๋ยวหนูไปฉี่เสร็จหนูขึ้นมาใหม่
ไม่เอาอ่ะเขารอตัวเอง
อ้าว
เพราะว่าถ้าท้องเนี่ยมันรู้สึกเหมือนตัวเองเข้าป่าไปท้องช้างไงไม่รู้
อ้าว อ้าว
ท้องตัวเองดีกว่า
นางรำ
ให้หนูไปฉี่ก่อนสิคะ
พี่รอให้เวลา5 นาทีถ้าไม่ออกมากูตามไปเต้นในห้องน้ำนะ
โอ้โห
โอ้ นี่กูลงนะอะไรมาเนี่ย
ชอบชอบชอบ
นะจ๊ะมั้ง
นะ
อ่ะงั้นไม่ต้องไปฉี่เต้นแม่ให้เยี่ยวแตกไปเลยเอา
ดีมากพี่ชอบ
ครับผม
จังหวะนี้สุดๆไปเลยนะ
จังหวะอะไร
ขอแทงโก้
แทงก้น
แทงโก้
อ๋อแทงโก้
ขี้ไม่ออกแบบแทงก้นจะบ้าเหรอขอแทงโก้
ได้ครับ
น้องมาดิ
ก็ไม่รู้สินะ ก็สวย
โอ้ยทำไมมานี่มานี่มานี่
เปล่าค่ะ
เต้นเปล่า
เต้นค่ะ
เต้นใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
ไม่เยี่ยวใช่ไหมดีมากเฮ้ยไอ้น้อง
ครับพี่
โอ้โหพี่เต็มปากเลยนะ
ครับผม
เฮ้ยพี่สังเกตดูหลายครั้งแล้วพอพี่เต้นแป๊บๆเนี่ยพอเหงื่อเริ่มจะออกเนี่ยเส้นเริ่มจะหย่อนเนี่ยมันปี๊ดตลอดเลยอ่ะ มันปี๊ดไวมากเลยปี๊ดบ่อยมากไอ้เราเนี่ย
มันเสียวผมเลยปี๊ดบ่อยครับ
เสียวอะไร
เสียวฟันครับเลยปี๊ดปี๊ดปี๊ด ครับผม
น้องเสียวฟันแก่แล้วนะ
ครับผม
เอางี้น้องเอางี้ดีกว่าพี่ขอซื้อได้ไหม
ครับ ได้ครับ
พี่อยากเต้นนานๆไม่อยากให้ปี๊ดพี่ขอซื้อแบบของพี่
ได้เลยครับ
ราคาเท่าไหร่
1,000 บาทครับ
พี่มี100 เดียว
เอาไปเลย
จะอ้าว มึงให้ง่ายอย่างวะ
ผมช็อตเงินครับคุณ
โอ้ย
ผมว่าขาย
จะเรียกราคาสูงโก่งราคา ไอ้น้อง